หลานสาวนอนห้องนี้
จ้ะ
อ๋อแต่พ่อลูกเขามานอนห้องนี้แต่เด็กนานๆมาครั้งหนึ่ง
จ้ะ นานๆมาเดือนนึงจะมาสัก2 ครั้ง3 ครั้งได้
อ๋อ แล้วเด็กอยู่กับใครอะ
อยู่กับตายายเขาจ้ะ
อ๋อ
ห้องนี้จ้ะ
ห้องเนี้ยนะ
จ้ะ เป็นนักข่าวก็จะ
บ้านนี้เขามานอนด้วยกันใช่ไหม
จ้ะ
ในห้องเนี้ยนะ
จ้ะ
พ่อกับลูกเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อ
เลยครับ
เสียใจเลย
ครับเสียใจมากครับนอนไม่หลับ
อืม
เสียใจลึกๆเขาเป็นพ่อ
ไว้ใจว่า อืม
ผมก็ปล่อยให้ไปเนี่ยไม่งั้นผมก็ไม่ปล่อย
อืม
เห็นว่าเป็นพ่อเขาได้ขาดความมันไม่ แม่อยู่ทางอะอยู่ใกล้พ่อถ้ามีความอบอุ่นผมก็คิดอย่างนี้ผมก็ปล่อยให้ไป
ครับผม อืมไว้ใจ ไว้ใจพ่อแต่
ครับ ครับผมไม่ใจพ่อว่าเห็นเป็นพ่อ
อืม
เรื่องไป
ระแวงพ่อเลี้ยงแต่กลับมาเจอพ่อเราอีกนะ
ครับ
ที่ถ่ายบัตรเนี่ยนะ
ครับครับเป็นตรงนี้เนี่ยว่าใกล้ชิดช่วง
เออช่วงถ่ายบัตรเนี่ยนะไวๆเนี่ยนะ
ประมาณ ธันวาเนี่ยตอนนั้นครับธันวา
ธันวาเนี่ยนะเด็กนี่จะไปมาไปมาตลอดเลยใช่ไหม
ครับครับ ผมก็ไม่ได้ว่าถ้าว่าเขาวิ่งไปถ่ายบ่ายแต่ว่าผมเองผมก็เอามอเตอร์ไซค์ไปโยนผมขับไม่เป็น
อืม อืม อืม
ล่าสุดจะไปค้าง3 คืนหรือ4 คืนเนี่ยจุดหลังอะ
ล่าสุดเนี่ยนะ
ที่เขาว่าจะติดไปสอบไปอะไรนี่ไง
อืม เป็นคนอื่นยังจะดีกว่านะ
ครับครับถ้าคนอื่นผมไม่ว่าอย่างนั้น
เออนี่เป็นลูก
นี่เป็นพ่อเป็นผู้บังเกิดเกล้าอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นน้าทำลงไหม
ใช่
ผมคิดไปเรียนสอบเรียนต่ออะไรเนี่ย
แล้วเด็กเด็กเรากลับมาบ้านนี่ก็ไม่ได้เล่าอะไรให้เราฟังเลยใช่ไหม
ไม่ได้เล่าครับ
อ๋อ
ถึงกินข้าวก็ตรงนู้นนอนแยกก็ยายครับก่อนนอนก็ยาย
อ๋อ ยายคอเป็นไงพี่ ผู้ช่วย
ก็ ใหม่ๆก็ดีนะ
อ่า
คราวนี้ มาเบื้องหลังยังไงก็ไม่รู้เลยเนี่ย
อืม
ว่าเอาลูกตัวเอง
อืม
สัญชาติหมาเนี่ย
เหรอ สัญชาติหมาเลยไงพี่เนี่ย
โอ้จริง
อืมเหรอ
แต่มันลงเฟซไปทางนู้นน่ะ
อืม
มันจะขายลูกกินมั้ง
อ่า
นี่เนี่ย
แล้วเป็นไงนิสัย เร็วสุด
นิสัยอะ ช่วงใหม่ๆเขาดี
ๆครับผม
แต่มาช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้เขามันผิดปกติเยอะ
อืมผิดปกติเยอะเลย อืมอารมณ์ทางเพศนี้ป่ะ
ไม่รู้แบบเหล้ายาเขาไม่กินนะ
ครับผม
เพื่อยาเสพติดเขาไม่ยุ่งเลยนะไอ้เนี้ย
อืมครับผม
ชั่ววูบก็จริงอะลูกอะ
อืม
ทำไม่ได้ไง
อืมอืมอืม
อันนี้ชัดมา
ครับผมนี่นะ อืม
ก็บอกไอ้ชัดหมา
อืม
จริง ถ้ารู้ก็หมด ลงมาทันกันเลยเนี่ย
โทษน่าจะ
นั่นแน่
โทษน่าจะประหารเลยไหมพี่
ไม่ประหารก็ให้มันตั้งตัวใหม่สัก20 ปี
ครับผมอืมโอเค เมื่อไหร่นะพี่เพิ่งมารู้เมื่อวานเนี่ยเหรอ
เมื่อวาน
ถ้ารู้อะ
โอ้พาพวกกระทืบหมด
เหรอ
เนี่ยไปแถวนี้ดิถามสิ
เหรอ
ถามได้เลยเขาจะ มากระทืบตำรวจเอาไปก่อน
เหรออ๋อครับผม
บ้านนี้แจ๋วเหมือนกันเนี่ยเขาจะ ถ้าตำรวจไม่เอาไปก่อนนะเขาพาพวกมากระทืบหมดนะ
อืมอืม
ทำลูกตัวเองนะ
อืมอืมอืมอ๋อร้านค้าเนี่ยนะ
เนี่ยบ่ายแต่เนี่ย
ครับครับ
ทั้งเนี้ยทั้งแถวเลยเนี่ย
ครับผมอืม
เลย
นะ ผู้หญิงเยอะแยะ
เนี่ยไม่เนี่ยอยากเอา
เยอะแยะ
ไปทำลูกทำไม
ใช่
ผมอยากถามจริงครับ
อ่า
ทำลูกเพื่ออะไร
ใช่อืม
ไม่ใช่เห็นหมาเย็ดลูกได้มึงอยากเย็ดไง
อืมอืมอืม
แม่งสารลูกลูกร้อง
อืมอืมอืม